สวัสดีค่ะ มื้อนี้กับผู้น้อยก็สิมาแกงขี้เหล็กเนาะค่ะ ก็เตรียมเครื่องแกงมาเนาะค่ะก็อันนี้เป็นน้ำยะนางเนาะ ค่ะ แกงขี้เหล็กกินแลงค่ะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ละเมื่อหน้ามาเดี๋ยวละสิหิวข้าวอันนี้ก็คือ ตำพริกเนาะค่ะตำพริกใส่กันกับตะไคร้ค่ะ ค่ะ ก็บ่มีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเกลือ แล้วใส่น้อยหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นผงซุปค่ะ ผงซุปกินแทนชูรสเนาะค่ะ ค่ะ เป็นแกงขี้เหล็กจีเนาะ อันนี้ก็เป็นปลาแดก ปลาแดกมาจากถั่วเหลือง ปลาแดกจี ค่ะ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาว กินแทนน้ำปลาค่ะ อันนี้ก็เป็นแคบได้ค่ะ แคบ แคบจีค่ะ อันนี้เราก็ลงใส่กันนะคะ ค่ะ แกงลาวๆเรานี่ล่ะค่ะ แกงแบบง่ายๆเนาะ กินแบบบ้านนอกบ้านนอกเรานี่ล่ะ คันถ้าเพิ่นกินซอนะคะ เพิ่นก็สิแกงใส่พวกหนังพวกหยังเนาะ พวกหมูพวกหยังนะ อันนี้มันเป็นอาหารเจ เรากินเพื่อสุขภาพเนาะ เราก็แกงใส่แคบ แคบทางเจเรานี่ล่ะค่ะ เป็นเฮ็ดมาจากโปรตีนเกษตรนะคะ อันนี้ก็เป็นผักเนาะค่ะ ผัก อันนี้เป็นผักขา ค่ะ ผักขาแทนผักชี ผักชีลาว อันนี้ก็ผัก ตูค่ะ ผักอีตูเนาะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะคะ ก็คือแค่นี้ค่ะ เราก็ สุกแล้วเราก็กินกันได้ค่ะ บ่มีหยังมากมายแกงขี้เหล็ก แกงแบบพื้นๆบ้านเราเนาะ ผู้ใดสนใจนะคะ ก็ติดตามเด้อค่ะเด้อ ติดตามชมเบิ่งไอ้เมนูอันเจนะคะ ผู้ใดคิดว่าอยากกินเจเนาะ เพื่อสุขภาพเรานะคะ ค่ะ ครับ ขอเพียงแค่นี้ล่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อหน้าก็ขอติดตามแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ